สวัสดีครับเด็กๆนะครับวันนี้มาเจอกับมาสเตอร์ธนพลนะครับในรายวิชาพละศึกษา วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมา สอนเกี่ยวกับเรื่องการทรงตัวนะครับการทรงตัว ประโยชน์ของการทรงตัวนะครับ ข้อหนึ่งทำให้เรามีสติ สมาธิ สองทำให้เรามีการควบคุมร่างกายในการทรงตัวได้ดีขึ้น การฝึกการทรงตัวนะครับ อ ลองลองมาดูฝึกกันนะครับยกขาข้างที่เราถนัด นะครับมาข้างหน้า นะครับกางแขนออก เราจะทรงตัว ให้นานที่สุดนะครับ เด็กๆครับ ยกเข่านะครับให้ ขนานกับพื้นนะครับอย่ายกขึ้นสูงเกินต่ำเกินให้ขนานกับพื้นนะครับ อ่าแล้วค้างไว้ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันเลยครับกันนะครับยกขาข้างที่เราถนัด นะครับมาข้างหน้า นะครับกางแขนออก เราจะทรงตัว ให้นานที่สุดนะครับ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  มันไม่ยากเลยใช่ไหมครับเด็กๆอ่าสำหรับวันนี้นะครับมาสเตอร์ขอ ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเด็กๆสวัสดีครับ บ๊ายบาย